มันเฮ็ดหลายปานใดนี่เจ้าสิประกอบแล้วเนี่ย
700
700 ตัว
700 ตัว
สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่ วัดป่าภูผายาวอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภู มาเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นมาเตรียมงานกฐิน เดือนหน้าเนาะค่ะ วันที่ 13-14 พฤศจิกายน คลิปนี้เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ เป็นการเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญ ผู้ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอ้อมแอมอยากมาซอยเพิ่นเตรียมงานก็สามารถมาได้หรือผู้ใดที่ตั้งใจอยากจะมาร่วมทำบุญในเดือนหน้าก็ เรียนเชิญยาวๆไปทางออนไลน์เนาะค่ะ เดี๋ยวจังใดพ่อแม่พี่น้องก็มาติดตามบรรยากาศการเตรียมงานของไทยอีสานบ้านเฮาไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
อันเพราะว่าเตรียมกฐินเนาะจ้ะเนาะเตรียมงานใส่กฐิน กฐินมาจากอัน
จากสายปิ่นฮะ
ที่นี่จากไสฮะ
ว่าผู้บ๊อบบี้เป็นเจ้าภาพว่าซั่น
โอ้อันที่เพิ่นนั่นเป็นทางออนไลน์ติครูบ๊อบบี้ดังๆน่ะติอ๋อ
อาจจะเป็น ไข่แมงดา
อันนี้เฮาจะเฮ็ดเป็นอัน
ไข่แมงดา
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 เอาแมงดามาโซ่เพิ่นเบิ่งแหน่
ไข่แมงดาที่เรียบร้อยเป็นอย่างไร
เอามาดูสิเอาไม่ดูไปว่าไป แมงดาไม่ย่ายดูแล้วไป
เฮากะอยู่บ้านอันภูเขาวงนี่บ่จ้ะ
จ้าอยู่บ้านหนองดาน
โอ้มาแต่หนองดานพุ่นตัวนี่ แต่ว่าอ้อมมาทางนี้ติฮึจังใดฮึ
มาถุงมาถา
โอ้
อันนี้มันบ่ทันได้ใส่
ได้ไหนใส่
ใส่แล้วอยู่ใส่ผู้อันเพิ่นก็สิไข่
อันนี้ที่เฮาจะไปเฮ็ดเป็นบายศรีติฮึ
จ้านี่ก็สิใส่ไข่ใส่ไข่ลงมาเรื่อยๆ
อยู่ไหนล่ะ
บ่ทันได้ใส่บ่ทันได้ใส่ไข่
ไปมาใส่ใส่เพิ่นเบิ่ง
ใส่ไข่เมื่อกี้นี่อยู่ไหน
นี่ไง นี่ถุงนี่
ก็จะได้หน่อยหลายคนจะดอก
ยายทำไหมยายทำด้วย
อะไรคะ
ของกล้วยๆด้วยนะ
นั่นละท่านยังป่านี่ รู้ได้หรอบอก
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
แม่ให้เราเป็นแม่ยังหาผมว่า
มันเวลาได้หาจักหน่อยก็สิออกเมียนอน
พับจังสี่แล้วก็เอาไม้เฮ็ด
เตรียมงานกฐินเนาะ
ลูกหลานกับผ้าอื่นเนาะ
มันสิเป็นลักษณะนี้
อืม โอ้งามงามงามแต่เก่าเฮาแต่ก็แม่นไทเฮาติเวลามีงาน
เฮ็ดได้สิ นี่ล่ะ
ทีมงาน
นี่ล่ะ
โอ้นี่บ่แม่นทุ่งที่อั่นคู่นี้ไปถ่ายบ้านหนองดานแม่นบ่
บ่
บ่คนละทีมติฮะ
คนละกลุ่มเดี๋ยว
แม่นบ่
นี่ล่ะ
ที่เป็นหมอนวดนำแหมจ้า
เพิ่นไป
อันนั้นหมอเข็มบ่บ่
เออนั่นน่ะน่ะซะหมอเข็มมันบ่ได้ยินชื่อปะ
เออของหมอเข็ม
จ้ะ
แต่ว่าถ่ายอยู่นี่นำ
อา
แต่ว่าเฮ็ดนำหางเทีย
โอ้งามงามงาม
จ้านั่นล่ะสิมาเฮ็ดจังซี่ล่ะเก้าสั้นจัง
แม่ไปนี่
ปาด
ซี่ล่ะ มาเที่ยวเด้อบุญ
อาจ้ะจ้ะ
นี่สิเฮ็ด เอาบุญนำกัน
วันที่13บ่ติ
นี่อันหมวดสันเฮ็ด 13
เดือนหน้า
นี่เอิ้นแมงดา
อ๋อแมงดา
ปีกแมงดาปีกแมงดา
ยะไอ้เพิ่นบ่ได้หยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว จ้ะโอ้ เดี๋ยวนี้อั่นอยู่ไสเพิ่นก็มีอั่น ผู้สอนเนาะบ่เบิ่งไปตามออนไลน์ก็เฮ็ดได้เนาะเดี๋ยวนี้แบบแปลกๆก็ได้
14ยามมื้อเช้าบวงสรวง
อืมเพิ่นมีรำบวงสรวงบ่จ๊ะ
ถวาย
บ่มีรำจ้ะแต่ว่าก็บวงสรวงอันนี้ล่ะ
อืม
ผู้แม่
บายศรีบวงสรวง
ยาย
บายศรีบวงสรวง
เฮ็ดไก่เบิดม่วนแล้ว
เด็กเด็กน้อยก็สิถามว่าคือแม่ครูคือบ่มานี่ล่ะคือผลของการให้กินข้าวแล้วจั่งสิได้ปลูกมันไปบ่ได้มันจุก <laughs> นั่งจ้อก้อ
ได้จากอันจากตัว
อืม
จากใคร
ไข่แมงดาทำ
ด้วย
ที่เพิ่น
พิธีจ้า
อือฮึ
เอ้าโอ้อันนี้แกะออกไหมถึงคืองอลองงอกเลยไง บ่แม่นจ้า
เอ๊ะ
ได้ดอกได้ดอก
พับไปซื่อๆจ้า
ได้ดอกเอาไป
เอาไปแล้วจ้าพับไปซื่อๆแหม่พับให้ผู้หันกับหันผู้พับกับพับ
ใช้เพื่อเอานั่นมาไปใส่จะเปิด
เออเพิ่นปักให้พูด
ผู้หันเด้
ของอเบิ่งก่อน
อยู่บ้านมีบ่
อยู่นี่เบิด
พออยู่บ้านมีบ่คันบ่มีเอาไปอัน
บ่พี่เปียไปว่านเด้
เอาขึ้นดอก
เดี๋ยวขึ้นออกไปที่เราเด้อ มันมีเลย มันจะลูกมันอะไรอย่างนี้
เป็นแผนกมันจะคนติดค้าง
โอ้อันนั้น
ติดค้างตรงนี้
ติดปีก
โอ้อันซุมมันเอามาก่อนอ๋อ
นี่เด็
ไปดี
ต้องไปเบิ่งก่อน
โอ้สวยเนาะ มันติดปีก สีมันสวยเนาะขาวกับสีฟูเนาะ
มันเฮ็ดหลายปานใดนี่ซั่วสิประกอบแล้วเนี่ย
700 700 ตัว
เรียบร้อย
700ตัว
มันมีอันตายเลยเอาสักอัน ลงมา
แม่อันนี้แหละพับตามห้อย
มันมีอันตายเนาะ เออพับไปซื่อๆไหมจ้ะผู้พับกับพับผู้หันกับหันเนี่ยผู้ต้องหันมันก็ ผู้มีดไว้กับมีด ตาย
อันนี้
เกี่ยวนะ เอาไว้ ปลูกแล้ว
เลยเขาลงมาแล้วไปปลูกข้าวเดียว
ท่านได้ปลูกว่าเพิ่นขึ้นไปหาพระอาจารย์ซื่อๆบ่เพิ่นไปอันถวายเจลถวายอันหน้ากาก
แกนบ่
แล้วจั่งสิไปเพิ่นว่าสิไปปลูกตามชายถนนนี่จ้ะ ยังบ่ทันปลูกเพราะว่าต้นไม้ก็อยู่ทางปูนแจพู้นจ้ะ
เดี๋ยวพูดแล้วมันบางๆต้ม
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของ พี่น้องไทยอีสานบ้านเฮามาร่วมกันเตรียมงานสำหรับบุญกฐินในเดือนหน้าคือวันที่ 13 14 พฤศจิกายนเนาะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเข้ามา ไหว้พระเข้ามา เที่ยวชมบรรยากาศของวัดก็เชิญเนาะค่ะ อยากจะมาซอยเพิ่นหรือว่าอยากจะมา ร่วมทำบุญในเดือนหน้าก็ เรียนเชิญได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพ้อกันกับพี่ปราณได้ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ